สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผมวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับผมการ test เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แบบไม่ต่อระบบน้ำนะครับผมเราก็จะมาหลอกให้เครื่องทำงานกันนะครับว่า หลังจากซ่อมแล้วก่อนเอาไป test ระบบน้ำนะครับ เราก็จะมาลองเครื่องแบบเปล่าๆก่อนนะครับผม ก็ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับผมหลอดไฟนะครับหลอดไฟพร้อมขั้วนะครับ แล้วก็สายปลั๊กหนึ่งเส้นนะครับ สายปลั๊กหนึ่งเส้นนะครับ สายปลั๊กหนึ่งเส้นครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม อันดับแรกก็คือสายไฟนะครับ เข้านะครับ ลาย neutral นะครับดูให้ดีอย่าไปเข้ากาวนะครับ ขากลางอย่าเป็นกาวนะครับตัวนี้คือไฟเข้านะครับ น้ำตาลกับ สีฟ้านะครับคือไฟเข้านะครับ ส่วนสีเขียวเหลืองลายนี้เป็นสายดินนะครับ อย่าเอาไฟไปเข้านะครับ ผมไฟมันรั่วลงโครงได้เลยนะครับ อันดับต่อไปนะครับ ให้ปลดสายที่ฮีตเตอร์ออกหนึ่งเส้นนะครับ ฮีตเตอร์ก็จะมี2เส้นนี่สองขั้วนะครับ นี่นะครับเราถอดออกหนึ่งขั้วนะครับ แล้วเอาขั้วที่ถอดเนี้ยมาจ้ำเข้าหลอดไฟนะครับ มาจ้ำเข้าหลอดไฟนะครับผม อีกเส้นหนึ่งของฮีตเตอร์ไม่ต้องถอดนะครับ เอาหลอดไฟวิ่งไป จ้ำเข้ากับขั้วที่เหลือได้เลยนะครับ ไม่ต้องถอดออกนะครับ ไปขันน็อตคลายให้หลวมแล้วก็สายไฟไปต่อ สายไฟของเส้นที่เหลือของหลอดนะครับ ไปต่อเข้าที่ขั้ว ที่เราไม่ถอดสายนะครับ นี่นะครับไปต่อพ่วงโดยตรงได้เลยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือเราจะตัดฮีตเตอร์ออกนะครับผมเพราะว่าถ้าเราลอง ฮีตเตอร์แบบ ไม่มีน้ำผ่านเดี๋ยวฮีตเตอร์ก็จะร้อนจะทำให้เครื่องเสียหายนะครับ เราเลยเอาหลอดไฟมาต่อแทนฮีตเตอร์นะครับผม เราจะมาดูการทดสอบกันนะครับผมแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ การทดสอบนะครับเป็นไฟ 220 โวลต์นะครับผม เดี๋ยวจะเริ่มทดสอบกันเลยนะครับ ถ้าต่อตามนี้เรียบร้อยก็ทดสอบได้เลยนะครับ เสียบปลั๊กนะครับผม รุ่นนี้จะเป็นของมาซูม่านะครับ แต่ส่วนใหญ่หลักการก็จะเหมือนกันหมดนะครับผมหลักการก็จะเหมือนกันหมดนะครับ ก็จะมีตัว เซ็นเซอร์ที่เช็คน้ำตรงนี้นะครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงเป็นแม่เหล็กนะครับ แต่ตัวนี้เราจะหลอกเซ็นเซอร์ตัวนั้นให้ทำงานให้วงจรทำงานนะครับผมเพราะไม่มีน้ำนะครับ ตอนนี้เราเปิดแล้วนะครับ ก็ เปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์รุ่นนี้ไฟยังจะไม่ติดนะครับผมเพราะเนื่องจากน้ำไม่เข้านะครับ ถ้าน้ำไม่เข้าหรือว่าน้ำอ่อน หรือว่าท่อตันนะครับ หรือว่าตัวกรองขยะตรงนี้ตันนะครับ เครื่องก็จะตัดการทำงานนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะ ไม่วิ่งขึ้นไป มาไม่วิ่งขึ้นมา มาหาแม่เหล็กตัวนี้ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็น เซ็นเซอร์ คล้ายๆ reed switch นะครับ ตัวนี้คล้ายๆ reed switch นะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ที่ต้องเตรียมนะครับ เราตกไปรายการก็คือแม่เหล็ก นะครับ เอาแม่เหล็กของฝาเครื่องซักผ้าก็ได้นะครับมานะครับ เราก็จะเริ่มการ test นะครับ ก็คือให้เอาแม่เหล็ก ไปจ่อที่ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ LED ก็จะทำงานนะครับไอ้เครื่องก็พร้อมที่จะ on ระบบนะครับ อันนี้คือเราหลอกว่าน้ำเข้าแล้วนะครับ น้ำเข้าแล้ว นะครับ ตอนนี้โหลดก็เริ่มทำงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ dimmer นะครับ dimmer นะครับ เปิดสวิตช์ครั้งแรก นะครับ มันก็จะมีแรงดันอ่อนๆนะครับ dimmer ก็คือไปเร่งอุณหภูมิของตัวฮีตเตอร์นะครับ ถ้าเราหมุนเยอะนะครับ มันก็จะขึ้น เยอะนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราหรี่อ่อนๆอย่างนี้นะครับ อุณหภูมิก็จะต่ำนะครับ ก็จะต่ำถ้าเราเร่งเยอะ ไฟเข้าไปที่ฮีตเตอร์เยอะนะครับฮีตเตอร์ก็ทำงาน กินกระแสมากขึ้น ความร้อนก็สูงขึ้นตามนะครับ ใช้หลักการ dim ไฟให้กับตัวฮีตเตอร์นะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็ ยี่ห้ออื่นนะครับ ก็สามารถที่จะ test ได้แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ได้นะครับ ก็ ปลดทุกอย่างออกให้หมดนะครับ ให้ดูอีกรอบนะครับ ตัวนี้นะครับใช้แม่เหล็กลองได้เลยนะครับผมมันทริปก่อนหน้านี้เรารีวิวเรื่องเอาแม่เหล็กมา test เซนเซอร์เครื่องทำน้ำอุ่น แต่เราไม่ได้ test จริง ๆ ให้ดูนะครับ ตัวนี้เราก็ นี่ครับมาทดสอบให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ถ้าไปต่อแล้วไม่ทำงานนะครับ ให้เช็คพวกน้ำที่มาเลี้ยงตรงนี้นะครับ น้ำอ่อนไปหรือเปล่า หรือว่า ให้ถอดตรงนี้ดูด้วยนะครับ ถ้าลูกค้านำมาซ่อมไม่ถอดในตัวนี้ดูด้วยบางทีมีตะไคร่น้ำหรือว่า เป็นหินปูนในตัวเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ ไม่วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ หรือว่าตัวเหล็กในเซ็นเซอร์เป็นหนิม ทำให้ตัวเซ็นเซอร์ ตัวไอ้เหล็กที่วิ่งขึ้นวิ่งลงด้านในมันเป็นสนิมแล้วบานออกแล้วไปเบียดกับเบ้าตัวนี้ แล้วไม่วิ่งขึ้นวิ่งลงไม่ได้ก็มีส่วนนะครับต้องเช็คตัวนี้ด้วยนะครับ เวลาลูกค้ามาซ่อม นะครับ ผมก็ตัวนี้ก็ได้เงินแบบงบไม่ถึง 5 บาทนะครับผมก็ตัวนี้อาการมาก็ไม่ติดเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนฟิวส์ไปหนึ่งตัวนะครับ ไม่ติดเลยนะครับ ใส่ฟิวส์ไปหนึ่งตัวนะครับผมงบก็ ไม่ถึง 5 บาทนะครับ ก็เก็บตังค์ลูกค้าสัก350นะครับผมก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไป test ระบบน้ำนะครับผมครับก็ทริปนี้นะครับทริปลองเครื่องทำน้ำอุ่นแบบไม่ต่อน้ำเข้านะครับ ผมก็ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ผมก็ ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมขอขอบคุณครับ